มาสวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านก็ เอ่อคลิปนี้จะมารีวิวหนังสือสร้างเงินล้านด้วย TFEX ของโค้ชแบงค์กำพลนะครับบุษรานิพันธ์นะครับเพิ่ง ก็อ่านจบแล้วนะครับ ก็อยากมารีวิวให้ฟังนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะบอกก่อนนะ คือนิดนึงนะ ชื่อหนังสือเนี่ย สร้างเงินล้านด้วย TFEX แต่ว่าโค้ชแบงค์พูด TFEX น้อยไปนิดนึง น้อยไปนิดนึงนะครับ คือพูดประมาณแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะที่เหลือก็จะเป็นพวกแบบ เอ่อจิตวิทยานะครับเทคนิคการเทรดอะไรพวกนี้ แล้วก็ก็จะมีอัดเต็มๆตรง case study ตัว TFEX เนี่ยก็ ชุดหนึ่งแหละนะครับมีมีมี ปริมาณหนึ่งแต่ว่า ก็ ก็แบบตอนแรกผมคาดหวังว่าจะอัด TFEX แบบเยอะๆไงแต่ว่าโอเคโอเคไม่เป็นไร <laughs> ก็ TFEX ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็หนังสือเล่มนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับก็ครอบคลุมต้องบอกว่า คือ จริงๆเนี่ยเอ่อเป็นหนังสือที่ครอบคลุมแบบ อาจจะแต่ละแต่ละอันเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงลึกรายละเอียดมากนักอย่างเช่นพวก part ของทางเทคนิคเนี่ยก็โค้ชแบงก์ก็พูดแบบหมดเลยนะพวกตั้งแต่ Dow Theory Price Pattern อะไรพวกนี้ Indicator อะไรเนี่ย Elliott Wave อะไรพวกเนี้ยนะครับแนวรับแนวต้านอะไรพวกนี้ก็ก็พูดหมดว่าแบบ ดูใช้อะไรดูกันบ้างนะครับก็ แล้วก็จิตวิทยาการเทรดนี่ต้องบอกว่าแน่นนะอันเนี้ยอันเนี้ยคือสิ่งที่ดีของหนังสือเล่มนี้คือ สร้างความ มุ่งมั่นในการเป็น full time trader นะครับคือ เขาจะโค้ชแบงค์จะเล่าประวัติของตัวเองนะครับว่าตั้งแต่ต้นเนี่ยเป็นยังไงมายังไงนะครับแล้วก็มีความแบบต้องบอกว่ามีความ มุ่งมั่นแบบสูงมากอ่ะคือในในหนังสือเขาบอกว่าเขาแบบ เอ่อสามปีไม่ไปไหนอะดูแต่กราฟวันละแบบยี่สิบชั่วโมงอะโอ้โหแบบ โอ้โหแบบ <laughs> สุดยอดนะคือแบบทุ่มเทเต็มที่อะทุ่มเทเต็มที่ให้กับการเป็น full time trader นะครับก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่แบบ ความตั้งใจค่อนข้างสูงอะนะครับพูดถึงแบบอืมสูงสูงมากสูงมากนะครับ จิตวิทยาการเทรดนี่ค่อนข้างดีนะแล้วก็แบบ ก็มีบทเริ่มต้นเนี่ยก็จะพูดถึงแบบความฝันนะความฝันว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็ เอ่อ การเริ่มเข้ามาในตลาดหุ้นนะครับก็ต้องบอกว่าตลาดหุ้นเนี่ยคือเขาเขาพูดได้ดีนะว่าตลาดหุ้นเนี่ย มันเป็นเกมที่ไม่ได้แบ่ง แบ่งแบบ ระดับคนในการเข้าเข้ามาเล่นน่ะคือแบบ นักลงทุนที่เพิ่งเพิ่งเทรดก็เข้ามาได้นะครับหรือว่าเทรดมาเป็นสิบปียี่สิบปีแล้วเนี่ย ก็เข้ามาได้คือเรามาเจอกัน แบบดังนั้นเนี่ยแบบ เราต้องแบบ คนที่มาใหม่ๆอ่ะก็ต้องระวังนะคือแบบคืออย่าอย่าอย่าไปแบบ เก่งกับตลาดไม่ได้นะใช่ไหมเพราะว่าตลาดหุ้นเขาเปิดรับหมดว่าทุกคนเนี่ยคือ คือสามารถเข้ามาเล่นได้หมดนะครับอืม แล้วก็ในช่วงแรกๆนะครับก็จะพูดถึง เอ่อจุดเริ่มต้นของของโค้ชแบงค์ว่าเข้ามาในตลาดได้อย่างไรก็ล้มลุกคลุกคลานแบบค่อนข้างมากนะคือแบบ เข้ามาในตลาดในช่วงแบบไม่เป็นตลาดช่วงพีคด้วยแล้วก็เจอช่วงโควิดด้วยก็ก็เอาตัวรอดมาได้ก็ถือว่า โอเคนะผมว่าใครใครที่ ผ่านวิกฤตมาได้เนี่ยนะครับคือต้องเทรดเดอร์ต้องผ่านวิกฤตต้องผ่านวิกฤตให้ให้ให้ได้ถ้าผ่านได้เนี่ย เพราะว่าเราถ้าเราผ่านทุก cycle ได้ถือว่าถือเรา success mindset เนี่ยพวกแบบความอดทนความเชื่อมั่นการเรียนรู้การพัฒนาตัวเองการควบคุมอารมณ์ การมีแผนการเทรดพวกเนี้ยโค้ชแบงก์ก็จะย้ำอยู่เสมอ นะครับว่า ว่าเรา ต้องเป็นยังไงในในการเป็นเทรดเดอร์นะครับแล้วก็ในส่วนของ part part ในส่วนของ part เทคนิคอ่ะผมขอ ไม่พูดถึงเยอะแล้วกันเพราะว่าจะ เขาจะพูดถึงแบบ ก็ ก็ ก็เยอะอยู่นะที่ที่ที่ครบอะต้องบอกว่าครบดีกว่าเป็นเป็นเทคนิคที่ครบ ก็แต่ใครที่รู้อยู่แล้วก็สามารถข้าม part นี้ไปได้เลยนะเพราะว่าแบบพวก price pattern อะไรเงี้ยแต่ว่าใครที่แบบมือใหม่อ่ะผมแนะนำว่าเล่มเนี้ยเอาอยู่เล่มนี้ถือว่าใช้ได้ใครใครเป็นมือใหม่นะ ก็ก็แบบเพราะเพราะว่าสอนสอนแบบ basic แบบครบครบอะแทบจะครบทั้งหมดอะ เส้นค่าเฉลี่ยอะไร indicator ใช่ไหม เอ็ม เอ ซี ดี เอส ไอ อะไรพวกเนี้ย ก็ เกือบ เกือบร้อยหน้า Fibo ด้วยเนี่ย Fibo นะครับก็พูดถึง Fibo Elliott Wave เนี่ย นะครับ แล้วก็ part แรกก็ความฝันใช่ไหมเริ่มต้นแล้วก็ถัดมาเนี่ยจะ part สองเป็นเป็นพวกเทคนิคแล้ว part สามเนี่ย จะเป็น เอ่อพวกจิตวิทยาการเทรดละนะนะครับแบบเขาก็บอกว่า เอ่อบางทีเนี่ยนะครับ เอ่อการได้กำไรมาด้วยวิธีคิดและ action ที่ไม่ถูกต้องเป็นความเสี่ยงสูงมากในระยะยาวอย่างเงี้ยอานะครับ อืม ก็รักษาเงินต้นเนี่ยโค้ชแบงค์บอกว่าให้รักษาเงินต้นให้ดีนะครับ แล้วก็สิ่งต่างๆเนี่ยโค้ชแบงค์จะย้ำอยู่เสมอนะโค้ชแบงค์มีมีพูดถึง fundamental ด้วยนะเนี่ยผมเลยบอกว่าหนังสือเล่มนี้ครบ fundamental bid offer ก็มีแตะ นะครับ นะครับอืม fundamental ก็แตะนิดนึงนะครับ เออแล้วแล้วที่แบบผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะหุ้นแบบไหนที่มือใหม่ควรสนใจเนี่ยโอ้ผมชอบเลยนะ หุ้นในเซ็ตร้อยหุ้นที่เป็นขาขึ้น หุ้นที่ไม่ทำจุดต่ำสุดใหม่ นะครับ หุ้นที่เบรกเกาะสะสมเนี่ยเออผมผมชอบนะแล้วก็หุ้นหุ้นที่มือใหม่ควรหลีกเลี่ยง หุ้นที่ทำ new low หุ้นขาลงนะหุ้นที่ใช้หลัก ตัวเองไปค้ำประกันนะครับหุ้นหุ้นเกิดฟลอร์อย่างเงี้ยก็หลีกเลี่ยงหุ้นไม่มีสภาพคล่องก็ควรหลีกเลี่ยง นะครับ หุ้นที่ผู้บริหารขาดความน่าเชื่อถือนี่ก็ควรหลีกเลี่ยงนะครับอืม แล้วก็มีตอนท้ายๆก็จะมีพูดถึง day trade ใช่ไหมอ่า day trade ต้องต้องรู้อะไรบ้างนะครับ อืม แล้วก็มีแบบตรงท้ายๆเนี่ยพูดพูดถึง TFEX ที่จะ ที่จะพูดถึง case study ของเขาค่อนข้างเยอะ ในระดับหนึ่งดีกว่า ต้องบอกว่าในระดับหนึ่ง ก็มี case study ให้เห็นเยอะ แต่ว่าผมอ่านแล้ว case study ต้องบอกว่า ก็โอเคนะ แต่ว่ามันค่อนข้างเป็นวิธีที่เฉพาะเจาะจง เป็นของตัวเองมันมันผมอาจจะไม่เข้าใจแบบ เอ่อ ในการแบบไม้ที่เขาเทรด ในการโชว์ตัวอย่างในการเทรดมาเนี่ย เพราะว่ามันมันค่อนข้างบางทีมันมันค่อนข้างเป็นแบบท่าเฉพาะอ่าของของเขานะครับ แต่ว่าก็อ่านอ่านเป็นตัวอย่างได้ อ่านเป็นตัวอย่างได้ เป็นเป็นแบบในวิธีการเข้าเทรดก็มีมี case study แบบใช้ time frame day ดู time frame ใหญ่ แล้วก็ย่อย สิบห้า นาทีดูลงมาใช่ไหม แล้วก็มีโชว์โชว์ว่าเทรดจริง ๆ ด้วยนะนะครับ อืม โอเคนะครับ ก็พูดถึง TFEX คืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือแบบแต่ว่าชื่อปก TFEX เนี่ยชื่อปกทำเงินล้านด้วย TFEX ผมผมคาดหวังว่าคุณแบงค์น่าจะพูดถึง TFEX เยอะกว่านี้ แต่ว่าก็ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็แล้วก็สิ่งสำคัญคือเขาพูดถึง time cycle อันนี้เขาบอกว่าเป็นสิ่งที่เขาให้สำคัญมากที่สุดในการเทรดเลยนะครับ คือเวลานะครับ อืมนะครับ แล้วก็จะย้ำย้ำพวกแบบ การเป็นอาชีพเทรดเดอร์เป็น full time trader ต้องทำยังไง มีแตะ ดี ซี เอ หน่อย ๆ ด้วยนะ อืมทำไมต้องลงทุน อ่า นะครับ ก็ใครที่สนใจผมว่าหนังสือเล่มนี้เหมาะกับ อืม มือ มือ มือใหม่ถึงกลางแล้วกัน ผมว่า อืม คือมือมือมือเก่าก็อ่านได้ มือเก่าก็อ่านแบบ อ่านเป็นแนวทางเป็นเป็นไอเดีย แต่ว่า แต่พวกพวก part เทคนิคเนี่ย มือเก่าๆเขาจะรู้กันอยู่แล้วไง อ่า แต่ถ้าใครใครมือใหม่มือกลางๆ แล้วแบบชอบ technical อ่ะ เออเล่มเนี้ยใช้ได้นะครับ เป็นเป็นเป็นเล่มที่ค่อนข้างดีนะครับ ก็ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ จากสำนักพิมพ์ Super Trader Republic นะครับ อืม ก็แต่แต่ผมว่าสำหรับมือเก่าเนี่ย อาจจะแบบ คือมันก็เป็นอะไรที่ มันเหมือนอะไรรู้ไหม มันเหมือน ลดความอ้วนอย่างเงี้ยมันหนังสือแบบเราก็เข้าเราก็รู้กันอยู่แล้ว แต่บางทีเราต้องตอกย้ำมันแบบ อืม ถ้าถ้านักลงทุนเป็นมือเก่านะ คือแบบมันทำจริงมันมันจะยากไง การปฏิบัติใช่ไหม เออ แต่ว่าถ้ามือใหม่มือมือระดับกลางๆเนี่ยผมว่ามาอ่านเนี่ยถือว่าถือว่าเปิด โลกในการ ลงทุนในการเทรดได้ค่อนข้างดีนะได้ทั้งหุ้นด้วยได้ทั้ง TFEX เออเขาเขาพูดถึงหุ้นค่อนข้างเยอะนะ พูดถึงหุ้นเยอะกว่าด้วยนะครับถ้าถ้าในสัดส่วนปริมาณเนื้อหานะครับ อืมก็ใครที่สนใจก็ลองไปหาซื้ออ่านกันดูนะครับสร้างเงินล้านด้วย TFEX โดยโค้ชแบงค์เดี๋ยว รอบหน้าผมมารีวิวหนังสืออะไรก็ติดตามไว้กันได้กับช่อง Lucid Trader นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วย คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนโชคดีในการลงทุนทุกท่านครับ สวัสดีครับ